โปเกมอน gen เก่าๆที่ได้มาอยู่ในภูมิภาคกาล่ามันก็มีการกลายพันธุ์ด้วยประการฉะนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับก็กลับมาที่เรื่องของ Region โปเกมอนนะครับผมหรือก็คือโปเกมอนที่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปตามภูมิภาคนั่นเองครับของอาโรล่าก็ทำไปแล้วนะครับก็จะเป็นโปเกมอน gen หนึ่งแทบทั้งนั้นเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของภูมิภาคกาล่าจะเริ่มมีการขยายแล้วนะครับโดยที่โปเกมอน gen เก่าๆที่มามีเป็นร่างกาล่าก็จะมีทั้งหมดสิบเก้าตัวด้วยกันครับด้วยสิบเก้าตัวนี้นะครับก็ยัดในคลิปเดียวไม่น่าจะไหวนะขอแยกออกเป็นประมาณสามคลิปก็แล้วกันนะครับผมสาม part ก็คือจะเป็น part ประมาณหก หกแล้วก็เจ็ดด้วยกันเนาะโดยก็จะทำ step คล้ายๆกับของร่างอาโรล่านะครับคือจะพูดถึงร่างของกาล่าเป็นหลักเนาะแล้วก็อาจจะมีการเกริ่นๆไปเปรยเกี่ยวกับร่างเก่าของมันด้วยเพื่อจะเทียบได้บ้างเล็กๆน้อยๆว่ามันจะมีความแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับในคลิปนี้ที่เป็น part หนึ่งก็จะมีทั้งหมดหกตัวที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปพูดคุยกันทีละตัวเลยเริ่มที่ตัวแรกเนียสร่างกาล่าครับผมเนียสร่างกาล่าเป็นโปเกมอนแมวผีธาตุเหล็กนะครับผมเห็นรูปร่างมันแบบนี้นะครับชัดเจนมากว่าเป็นธาตุเหล็กในลักษณะที่ว่ามีกลายพันธุ์มาจากร่างเนียสปกติที่เป็นธาตุ normal อ่ะเนาะและทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าหน้าตาของมันจะดูมีความโหดมีความดุดันมากกว่าจะมีความน่ารักบ้องแบ้วเหมือนกับของเนียสร่างธรรมดาของมันเนาะอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันดูโหดกว่านะครับร่างกายของมันจะออกเป็นแนวสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็จะมีแววตาที่ค่อนข้างจะจ้องเขม็งไปข้างหน้าปลายเท้าปลายหางก็จะมีสีดำครอบคลุมเอาไว้นะครับซึ่งว่ากันว่าตัวของเนียสที่มีการกลายพันธุ์ไปเป็นร่างนี้นะครับมันถูกฝึกให้แข็งแกร่งระหว่างที่มันไปอาศัยอยู่กับชนเผ่ามหาสมุทรที่มีความก้าวร้าวนะครับซึ่งร่างกายของมันโดยองค์รวมพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยก็จะมีความแข็งแรงที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะมีส่วนของร่างกายบางส่วนที่กลายเป็นเหล็กกล้าครับสิ่งที่พูดได้ชัดเจนที่สุดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเหล็กกล้านะครับก็จะเป็นส่วนเล็บของมันนั่นแหละเนาะเล็บดั้งเดิมของเนียสมันก็จะมีความเป็นกรงเล็บของพวกสัตว์ทั่วไปนะครับแต่ว่าพอเป็นร่างกาล่าปุ๊บเล็บนั้นมีคุณสมบัติเป็นเหล็กกล้าที่สามารถโจมตีศัตรูได้แบบมีความรุนแรงมากขึ้นเลยครับและตัวของเนียสร่างกาล่าเนาะเนื่องจากว่ามันไปอาศัยอยู่กับชนเผ่าที่ค่อนข้างมีความดุดันมีการฝึกฝนพัฒนาฝีมือให้แข็งแกร่งอยู่เสมอเนียสตัวเนี้ยมันก็เลยจะได้รับในเรื่องของสัญชาตญาณนะครับในการที่จะต่อสู้ในการที่จะพัฒนาฝีมือให้แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นแล้วตัวของมันจะไม่ค่อยมีพฤติกรรมแบบหน่อมแนมเหมือนกับของเนียสร่างปกติที่ว่าชอบเห็นของแวววาวแล้วก็ไปเอานู่นเอานี่มาเก็บไว้ที่ตัวของมันนะครับโดยที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าตัวของไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนจะไม่ค่อยมีการติดหรูแล้วนะเนียสร่างกาล่านะครับเหรียญเงินข้างบนหัวหน้าผากของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสีดำซึ่งอันนี้การกลายเป็นสีดำมันดูแล้วจะแสดงถึงความมีอำนาจความมีพลังมากกว่าจะแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบนั้นเนาะโดยที่ไอเหรียญสีดำตรงหน้าผากของเนียสร่างกาล่าก็จะมีความแข็งแรงมากๆเลยโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยใช้คำว่าแข็งโดยทั่วไปแต่ว่าในเนียสร่างกาล่าบางตัวมันจะมีเหรียญที่แข็งขึ้นไปกว่าปกติครับผมบางทีพวกเนียสร่างกาล่ามันจะมีการมาวัดกันเลยครับว่าเหรียญของใครแข็งแกร่งกว่า ตัวที่แข็งแกร่งกว่าก็จะได้รับความยำเกรงจากเนียสร่างกาล่าตัวอื่นครับตัวของโปเกมอนตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนที่มีความกล้าหาญองอาจแล้วก็เวลาที่จะต่อสู้กับศัตรูเนี่ยมันจะใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีในการที่จะเข้าไปต่อสู้แล้วก็จะไม่หวาดกลัวต่อศัตรูแม้ว่าดูแล้วศัตรูจะมีความแข็งแกร่งกว่าตัวเองไปก็ตามนะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของค่า status ของเนสร่างกาล่านะครับมันจะมีพลังโจมตีกายภาพที่สูงที่สุดเนาะอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับแล้วก็พลังป้องกันกายภาพรองลงมาเลยและนอกจากนั้นแล้วนะครับค่าสามบรรทัดล่างของมันอยู่ที่ สี่สิบ ทั้งหมดเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าเป็นโปเกมอนที่ก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นเน้นสายรุกสายรับที่เป็นรูปแบบกายภาพนะครับและเนียสร่างกาล่าอันนี้พูด remark ไว้ให้นะครับว่าร่างสองของมันนี้จะไม่เหมือนกับเนียสตัวปกติแล้วก็เนียสร่างอโรล่าเลยครับไอ้สองเนียสนั้นอ่ะมันมีร่างวิวัฒนาการเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าเปอร์เซียนซึ่งเปอร์เซียนก็จะมีร่างอโรล่าด้วยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเนียสร่างกาล่ามันจะมีการพัฒนาไปเป็นอีกร่างหนึ่งเลยชื่อว่าเนียคิงนั่นเองครับซึ่งไอเนียคิงก็จะเป็นแมวที่มีความแข็งแกร่งของร่างกายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแต่วันนี้เรามาเจาะแค่โปเกมอนร่างกาล่าก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าเนียคิงมันก็เป็นร่างวิวัฒนาการเท่านั้นนะครับในส่วนของเนียสร่างกาล่านะครับผม ability ของมันก็จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ ability ที่ หนึ่ง คือ pick up ครับ pick up ก็คือว่าเวลาที่มีไอเทมที่ถูกใช้งานหรือร่วงระหว่างการต่อสู้นั้นนะครับ ability pick up ก็คือทำให้สามารถเก็บไอเทมนั้นขึ้นมาถือแทนได้ ส่วน ability ที่ สอง ของมันก็จะเป็น Tough Claw ครับ Tough Claw คือกรงเล็บแข็งแรงเนาะเวลาโจมตีสัมผัสตัวก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และ Hidden Ability ก็จะเป็น Unnerve ครับ Unnerve ก็จะทำให้โปเกมอนของอีกฝ่ายหนึ่งกินเบอร์รี่ไม่ได้ครับ ทีนี้ตัวต่อมาครับผมตัวนี้คือโพนิต้าร่างกาล่าครับโพนิต้าร่างกาล่าเป็นโปเกมอนเขาเดี่ยวธาตุพลังจิตนะครับซึ่งตัวของโพนิต้าร่างกาล่าเนี่ยมันจะมีรูปลักษณ์ที่เป็นม้าที่ร่างกายดูมีความเล็กมากกว่าโพนิต้าที่เป็นร่างธรรมดานะครับและส่วนขนที่ดั้งเดิมดูแล้วมันจะมีความเป็นเปลวไฟเนาะแต่ว่าคราวนี้มันจะกลายเป็นขนที่มีความปุกปุยสีพาสเทลไปแล้วครับและตัวของมันก็ไม่มีเรื่องราวของธาตุความร้อนความเป็นเปลวไฟอะไรเลยโดยการที่ว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตไปแล้วด้วยอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันก็จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานพลังงานของมันเนี่ยมาเป็นเรื่องของการใช้พลังจิตแทนครับตัวของโพนิต้าร่างกาล่านะครับมันก็จะเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยสู้คนสักเท่าไหร่ด้วยนะครับไม่ชอบการต่อสู้เลยก็ว่าได้นะเวลาที่มันเจอกับมนุษย์เวลาที่มันเจอโปเกมอนมันก็ชอบใช้พลังจิตของมันในการที่จะอ่านความคิดในใจเบื้องต้นซิว่าเป็นยังไงซึ่งถ้ามันพบความคิดที่ไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างของทั้งโปเกมอนแล้วก็ของทั้งมนุษย์นะมันก็จะหลบหนีหายไปเลยครับซึ่งตัวของมันก็จะมีความสามารถในการวิ่งเร็วนะแม้ว่าเราจะเห็นว่าร่างกายมีขนปุกปุยดูแล้วจะหนักเคลื่อนที่ยากหรือเปล่านะตัวของมันสามารถเคลื่อนที่หลบเลี่ยงศัตรูที่มันไม่อยากเผชิญหน้าได้เป็นอย่างดีครับซึ่งตัวของมันนอกจากเรื่องของการอ่านใจแล้วนะมันยังสามารถมองไปที่ดวงตาของสิ่งมีชีวิตเพื่อที่จะเจาะลึกเข้าไปถึงเรื่องความรู้สึกเลยครับซึ่งแน่นอนว่าความคิดมันก็จะผิวเผินเพื่อให้โปนิต้าร่างกาล่าตัวนี้มันกรองได้เบื้องต้นนะครับว่ามันจะเข้าใกล้ดีไหมหรือไม่เข้าใกล้ดีหนีดีกว่าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะลึกซึ้งถ้าต้องการรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นต้องการอะไร ก็ให้สบตากับโพนิต้าร่างกาล่าตัวนี้เนาะและตัวโพนิต้าร่างกาล่านะครับก็จะมีเขาอยู่บนหัวของมันเนาะซึ่งอันนี้ก็คือยืดเด่นออกมาเลยซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมพลังจิตของมันได้ดีมากๆอะเนาะว่ากันว่ามันจะมีการรวบรวมพลังจิตเอาไว้ในเขาอันนี้นะครับแล้วทีนี้พลังจิตของโพนิต้าร่างกาล่าถามว่าใช้โจมตีได้ไหมก็ได้ครับผมแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยเพียงแต่ว่ามันมักจะไม่ค่อยใช้โจมตีสักเท่าไหร่นะครับการบันทึกเนี่ยพบว่าเขาของมันเก็บพลังงานเพื่อใช้ในการรักษาบาดแผลของสิ่งที่เข้าใกล้หรือสัมผัสตัวมันมากกว่าครับและตัวของโพนิต้าร่างกาล่านะครับดู status ของมันเนาะตัวของมันก็เป็นโปเกมอนที่โดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ค่า speed นะครับตอนแรกเห็นเป็นธาตุพลังจิตไปแล้วนึกว่าจะเป็นสาย special สักอีกนะครับนี่อ่ะแต่ว่าเป็นสายนี้ก็ยังไม่เลวครับใช้ท่าพลังจิตไซคง Psycho Cutter อะไรเงี้ยเวลาเป็นร่างสองผมว่าก็ยังโอเคเนาะและในส่วนของ ability มันนะครับ ability ที่หนึ่งคือ run away ครับทำให้เราสามารถหลบหนีจากอีกฝ่ายหนึ่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะและ ability ที่สองก็จะเป็น pastel veil นั่นเองครับ pastel veil เป็น ability ที่ว่าถ้าเกิดว่าโพนิต้าร่างกาล่าอยู่บน field ปุ๊บทั้งตัวโพนิต้าเองแล้วก็โปเกมอนเพื่อนพ้องจะไม่ติดสถานะพิษครับผมส่วน hidden ability ก็จะเป็น anticipation ครับ anticipation เป็น ability ที่ว่าเมื่อเราออกมาบนสนามเสร็จแล้วเราจะสามารถล่วงรู้ท่าไม้ตายที่อาจจะได้เปรียบธาตุของเราได้นะครับคือ ability นี้มันก็แปลว่ารับรู้อันตรายเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นการเดาทางศัตรูเอาไว้ก่อนเบื้องต้นได้ครับและตัวของโพนิต้าร่างกาล่านะครับร่างสองของมันก็จะเป็นแกลลอบร่างกาล่าวิวัฒนาการตอนเลเวลสี่สิบครับซึ่งอันนี้เป็นเลขวิวัฒนาการเดียวกับของร่างธรรมดาของมันเลยเนาะอ่ะแต่ทีนี้ด้วยการที่ว่ามันเป็นร่างกาล่าก็จะเป็นแกลลอบร่างกาล่าที่เป็นโปเกมอนเขาเดียวธาตุพลังจิตกับธาตุ fairy นะครับคือแบบหนีห่างความเป็นไฟไปกันเยอะเลยนะครับสำหรับทั้งโพนิต้าแล้วก็แกลลอบเนาะโดยที่ว่าแกลลอบนี้ก็จะเป็นธาตุ fairy เพิ่มเข้ามาสื่อให้เห็นถึงพลังศักดิ์สิทธิ์และก็ความใจดีอ่อนโยนที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวของมันครับแม้ว่าสีหน้าของมันจะมีความเย็นชาอยู่บ้างแต่ว่าผู้คนทั่วไปหรือโปเกมอนทั่วไปที่ดีๆนะก็จะสัมผัสได้ว่าโปเกมอนตัวนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วก็ไว้ใจได้แน่นอนครับจากเดิมที่เป็นโพนิต้าร่างกาล่าที่ไม่ค่อยชอบต่อสู้เท่าไหร่พอกลายเป็นร่างนี้ปุ๊บมันก็จะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและมีความทะนงตนที่สูงมากๆครับตัวของแกลลอบนะครับยังสามารถเก็บพลังจิตเอาไว้ที่เขาของมันได้และพลังจิตที่เขาของมันหนึ่งคือสามารถเสริมกับแรงเขาเลยครับใช้ในการฟาดฟันนะครับผมด้วยรูปแบบการโจมตีที่มีชื่อว่า Psycho Cutter ครับซึ่งก็จะเป็นรูปแบบการฟันดาบคมดาบพลังจิตอะไรแบบนั้นไปเนาะหรือจะสามารถเสริมความแข็งแกร่งสร้างคลื่นพลังจิตขึ้นมาที่เขาของมันแล้วก็พุ่งเข้าแทงศัตรูก็ทำได้เช่นกันนะครับทีนี้การใช้พลังจิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็คือการเอาไปเสริมกำลังขาให้ตัวของมันนั้นมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งการเคลื่อนที่อันรวดเร็วของมันแบบนี้นะครับก็สามารถทำให้ศัตรูสับสนได้โดยตัวของแกลลอบเนี่ยความสามารถในการเคลื่อนที่รวดเร็วนะครับจะเอามาใช้ต่อสู้ก็ต่อเมื่อมันอยู่เดี่ยวๆเนาะแต่ว่า ถ้ามีเพื่อนพ้องของมันหรือกระทั่งมีลูกมันที่เป็นโพนิต้าอย่างเงี้ยแล้วต้องมาอยู่ในสนามรบแล้วอาจจะเกิดอันตรายตัวของแกลลอบก็เลือกที่จะพาโพนิต้านั้นหนีออกไปจากสถานที่ต่อสู้แห่งนั้นก่อนครับหมายความว่าใครก็ตามที่จะมาท้าดวลกับแกลลอบเนาะก็ต้องมั่นใจว่าแถวๆนั้นจะไม่มีโปเกมอนใดๆก็ตามที่มาทำให้แกลลอบมันเกิดความพะวงแล้วก็เลือกที่จะไม่ต่อสู้ครับและแน่นอนว่าผู้ท้าชิงก็ต้องมีความมั่นใจประมาณหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเคยเอาแกลลอบร่างนี้เนี่ยไปทดลองโจมตีใส่พวกเหล็กต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นการแทงไม่ว่าจะเป็นการฟันด้วยไซโคคัตเตอร์ที่บอกไปเมื่อกี้ก็มีอำนาจในการที่จะทำลายแผ่นเหล็กหนาๆได้สบายเลยครับผมและทีนี้ในส่วนของค่า status แกลลอบร่างกาล่านี้นะครับก็จะมีพลังโจมตีกับ speed ที่สูงตามขึ้นมาเนาะโดยที่อันนี้ก็ดีแล้วนะครับผมคือไม่ต้องคิดถึงเรื่องของสาย special แล้วนะครับพลังโจมตีกายภาพกับพลังโจมตี special ห่างกันตั้ง ยี่สิบ เนาะอ่ะถ้าเป็นผมผมก็เลือกที่จะเล่นสายกายภาพนะครับผมและทีนี้ในส่วนของ ability ก็จะเหมือนกับของร่างหนึ่งครับ Pastel Veil หรือ Anticipation เนี่ยน่าจะโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นผมผมคงไม่เล่น ability Run Away เป็นแน่แท้เนาะทีนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้ายาดงร่างกาล่านะครับยาดงร่างกาล่าเป็นโปเกมอนสมองทึบธาตุพลังจิตนะครับผมให้ท่านผู้ชมจับผิดซิว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากร่างปกติของมันบ้างซึ่งแน่นอนครับผมถ้าเราดูรูปร่างของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับยาดงร่างกาล่าเนี่ยมันจะมีหัวสีเหลืองๆที่ครอบตรงหน้าผากของมันนั้นไว้ซึ่งหัวเหลืองๆตรงนี้นะครับก็เกิดจากการกลายพันธุ์ที่ว่ามันไปกินเครื่องเทศอะไรบางอย่างของกาล่ามาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะนี้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับส่วนหางของมันก็ยังมีสีเหลืองๆด้วยอันนี้ก็เกิดจากเครื่องเทศที่มีการซึมจากที่มันไปกินแล้วก็มีการกลายพันธุ์ไปในลักษณะนี้ครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นนามธรรมนิดนึงเนาะไม่ได้มีการให้เห็นในรูปร่างหน้าตาของมันตรงนี้แต่ถ้าผู้ชมสังเกตไหมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตอย่างเดียวนะครับผมถูกต้องครับตัวของยาดงที่เป็นร่างปกติมันมีธาตุน้ำด้วยแต่ว่ายาดงร่างกาล่าตัวนี้มันไม่ได้มีธาตุน้ำแล้วนะครับก็สื่อให้เห็นว่าตัวของมันไม่ได้ชอบที่จะไปเล่นน้ำเก็บกักพลังงานน้ำไว้ในร่างกายของมันอะไรขนาดนั้นมันก็เป็นโปเกมอนที่เน้นอยู่บนบกมากกว่าเนาะแต่ทีนี้พฤติกรรมอย่างหนึ่งที่จะยังเหมือนยาดงที่เป็นร่างปกตินะก็คือการที่ว่ามันเอาหางของมันไปจุ่มในน้ำนะครับเพื่อที่จะตกปลาขึ้นมาซึ่งต้องบอกเลยว่าร่างนี้จะลำบากนิดนึงนะครับตรงที่ว่าเจ้าปลาทั้งหลายที่เห็นหางของเจ้ายาดงร่างกาล่านี้แล้วพอเข้าไปใกล้ปุ๊บเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศมันรุนแรงมากเกินไปนะครับโปเกมอนปลาเหล่านั้นที่จะเป็นเหยื่อให้ยาดงมันตกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีครับผมเออประมาณว่าต้องเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆนะเป็นพวกปลาที่ชอบเครื่องเทศอันนั้นก็จะมากัดหางของเจ้ายาดงร่างกาล่าตัวนี้ได้ง่ายหน่อยนะโดยเขาบอกว่าส่วนหางของยาดงร่างนี้นะครับถ้าเอาไปปรุงอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารสำหรับมนุษย์ได้แต่จะมีรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ดร้อนเลยครับต่างจากยาดงร่างปกติที่เป็นรสชาติอร่อยไปเลยเนาะและยาดงตัวนี้นะครับผมถ้าเราดู status ของมันก็ speed ต่ำสุดเลยนะครับสิบห้าเท่านั้นและพลังกายภาพของมันก็จะสูงกว่าอย่างชัดเจนนะครับ สายกายภาพ หกสิบห้า สาย special สี่สิบ อย่างนี้เนาะเออเป็นโปเกมอนที่ก็เลือกสายเล่นได้ง่ายแล้วแหละครับและ speed สิบห้า อย่างนี้เตรียมยืนใน Trick Room กันได้เลยครับผมโดยก่อนไปข้อมูลยาโดรันขอปิดด้วย ability ของยาดงร่างกาล่านะครับผมยาดงร่างกาล่ามี ability หนึ่งคือ Gluttony ครับ Gluttony คือว่าทำให้โปเกมอนตัวนี้กินเบอร์รี่ได้เร็วกว่าปกตินะครับผมปกติแล้วต้องให้ เอช พี เหลือสักประมาณหนึ่งในสี่เนาะถึงจะกินเบอร์รี่อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็น ability Gluttony นะมันตะกะมันก็จะกินเร็วหน่อยส่วน ability ที่สองก็เป็น Own Tempo นะครับ Own Tempo คือทำให้มันไม่ติดสถานะมึนงงและสุดท้ายคือ Hidden Ability อย่าง Regenerator นั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็น ability ที่ทำให้ยาดงถ้าเกิดว่าเราเก็บมันกลับเข้าบอลมามันก็จะสามารถฟื้นฟูค่า เอช พี ได้ด้วยนะครับโดยที่ว่ายาดงตัวนี้นะครับมันจะมีร่างวิวัฒนาการสองร่างโดยสองร่างวิวัฒนาการคงเดากันได้ใช่ไหมครับว่าจะเป็นยาโดรันกับยาโดคิงครับผมแต่ทีนี้วิธีการวิวัฒนาการของไอตัวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยที่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นยาโดรันต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่ากาลาลิก้าคัฟแล้วก็ทำการวิวัฒนาการส่วนถ้าเป็นของยาโดคิงก็เป็นกาลาลิก้าเรสครับผมอันนี้ก็คือทำให้กลายเป็นยาโดคิงนะอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของโปรไฟล์เจ้ายาโดรันร่างกาล่านะครับยาโดรันร่างกาล่าเป็นโปเกมอนปูเสฉวนธาตุพิษกับธาตุพลังจิตครับซึ่งดั้งเดิมแล้วไอตัวยาโดรันมันเป็นธาตุน้ำกับธาตุพลังจิตเนาะคราวนี้ก็คือไม่มีเรื่องของธาตุน้ำแล้วอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับสังเกตได้ว่าการกินของเชลเดอร์เนาะที่ปกติจะมากินหางเพื่อเป็นยาโดรันอย่างนี้แต่พอเป็นยาโดรันร่างกาล่าปุ๊บเชลเดอร์มันมาเกาะที่แขนและทีนี้รูปลักษณ์ของเปลือกหอยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปให้กลายเป็นเหมือนอ่าถ้าพูดเป็นภาษาเกมก็ Rock Buster ของพวก Rockman อะไรแบบนั้นเลยเนาะโดยที่ว่าปกติตัวเชลเดอร์ที่มากัดแล้วก็มีการกลายร่างเป็นยาโดรันนะมันจะมีสติสัมปชัญญะอะไรพวกนี้อยู่บ้างแต่ทีนี้ตัวของยาโดรันร่างกาล่าเนี่ยเขาว่าไอเชลเดอร์มันหมดสติไปครับผมมันหมดสติไปเพราะว่าแขนของมันอ่ะจะมีเป็นส่วนพิษที่ไหลซึมออกมาอยู่ด้วยโดยที่ยาโดรันร่างนี้เนี่ยเราสังเกตว่าส่วนปลายมือของมันส่วนบนหัวมันส่วนปลายหางนะครับก็จะมีเป็นส่วนสีม่วงๆซึ่งตัวนั้นแหละครับเป็นศูนย์รวมพลังพิษของยาโดรันร่างกาล่าตัวนี้เลยและแน่นอนว่าตัวของเชลเดอร์มันไปสูบตรงนั้นเต็มๆเลยเนาะก็จะทำให้มันหมดสติไปนั่นเองครับแต่ทีนี้นักวิจัยโปเกมอนก็ยังมีการสืบค้นข้อมูลต่อไปนะครับว่าไอตัวเชลเดอร์นี้อาการมันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันสลบไปด้วยพิษก็จริงแต่ทีนี้มันดูแล้วจะมีความเคลิบเคลิ้มไปกับรสชาติแขนของยาโดรันที่มีการหลั่งไหลของพิษอยู่ที่แขนซ้ายของมันนี้นี่เองครับซึ่งหมายความว่าตัวของเชลเดอร์เนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ส่วนพิษที่น่าจะเกิดจากเครื่องเทศของไอ้ร่างแรกเนี่ยมันมาทำให้ตัวเชลเดอร์นั้นอยู่ในสภาวะจำศีลนิทราไปอะไรแบบนั้นนะเนาะโดยไอ้แขนซ้ายที่มีเชลเดอร์อยู่ตรงนี้และส่วนปลายของมันก็ดูจะเป็นสีม่วงๆเนาะอันนี้คือสามารถใช้พิษในการที่จะยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งพิษก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวนะครับอันนี้โจมตีศัตรูได้ตามรูปแบบที่ยาโดรันร่างกาล่าต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงเป็นของเหลวต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการยิงโปรยแบบเป็นละอองของเหลวซึ่งในรูปแบบการยิงโจมตีจากมือซ้ายของยาโดรันร่างกาล่านี้นะครับก็จะมีเป็นท่า Signature Move ของมันด้วยนะ ท่า Signature Move นั้นมีชื่อว่า Shell Sidearm ครับ ซึ่งอันนี้เป็นท่าโจมตีธาตุพิษรูปแบบ Special Attack พลังโจมตี เก้าสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย นะครับ จะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดพิษด้วย และถึงแม้จะเป็นท่าโจมตีรูปแบบ Special Attack นะครับ มันจะคำนวณค่าพลังโจมตีของเราจากของ Special Attack หรือจาก Physical เนี่ย จากอันที่สูงที่สุดครับผม หมายความว่าถ้าเราอัพ อี วี แล้วก็ ไอ วี แบบของค่า Attack กายภาพดีๆเนาะ ค่านี้ก็จะคำนวณจากค่าพลังโจมตีธรรมดาหรือพลังโจมตี Physical นั่นแหละครับ และข้อมูลสุดท้ายที่น่ารักดีนะครับ ก็คือเจ้ายาโดรันร่างกาล่าตัวนี้นะ แขนของมันที่โดนเชลเดอร์มาครอบเอาไว้ตรงนี้นะครับ บางทีมันก็คันครับผม แล้วทีนี้พอมันคันปุ๊บ มันก็มีการสะบัดสะบัดสะบัด ซึ่งไอการสะบัดตรงนี้ก็ไปทำให้พิษกระจายสู่บริเวณรอบข้างนะครับ ถ้าจุดๆนั้นมียาโดรันด้วยกันเอง อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ แต่ว่าถ้ามีโปเกมอนสายพันธุ์อื่น อะไรพวกนี้ที่มันไม่ได้ต้านพิษ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อรอบข้างได้เหมือนกันนะครับ และต่อมาจะพูดถึงค่า status ของยาโดรันร่างกาล่านะครับ พลังโจมตีกับพลังโจมตีพิเศษเท่ากันนะเนาะ อันนี้ก็คือเล่นได้ทั้งสองสายแหละ แต่อยากให้แบบว่าเด่นไปสักสายหนึ่งเลยน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าร่างแรกมันปูมาแล้วว่าเป็นสายกายภาพ แต่ว่าเป็นร่างนี้ค่า status สองอันนี้ หนึ่งร้อย เท่ากัน อันนี้ก็คงต้องไปเลือกกันเองแล้วแหละว่าจะเล่นสายไหนกันดีเนาะ และในส่วนของพลังป้องกันนะครับ อันนี้ก็เด่นในเรื่องของค่าพลังป้องกันกายภาพ อ่า แล้วก็ค่าพลังป้องกันพิเศษก็ไม่เลวนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ และ speed สามสิบ แบบนี้ ย้ำว่ายืนใน Trick Room ก็น่าจะดีนะครับ และส่วนของ ability นะครับผมยาโดรันร่างกาล่านี้ ability ที่หนึ่งของยาดงเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็น ability ไอ้กัตโทนี่เนาะ พอเป็นยาโดรันปุ๊บ จะถูกเปลี่ยนเป็น Quick Draw ครับผม Quick Draw เป็น ability ที่ว่าตอน battle กับอีกฝ่ายหนึ่งมีโอกาสที่เราจะออกท่าก่อนครับ ซึ่งใครเคยถือไอเทมที่มีชื่อว่า Quick Claw ก็ประมาณนั้นแหละครับ เหมือนเราถือไอเทม Quick Claw อยู่แต่เป็นเวอร์ชั่นของ ability นะ และทีนี้ตัวยาดงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะวิวัฒนาการเป็นยาโดคิง มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นี่เองนะ ยาโดคิงเป็นโปเกมอนหมอผีธาตุพิษกับธาตุพลังจิตนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยมันก็จะมีเปลือกหอยมาคุมหัวอยู่เหมือนเดิม โดยที่ว่าไอ้ส่วนเชลเดอร์ที่มาคุมเนี่ยมันจะมีความค้ำๆหมองๆแล้วก็มีหน้ามีตาที่สามารถมองบริเวณรอบข้างได้นะครับ แล้วส่วนร่างกายของมันนะครับผมส่วนบนเลยนะ ตั้งแต่ส่วนอกส่วนแขนแล้วก็ส่วนปลายหาง สังเกตว่าจะมีสีม่วงๆครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนพิษไม่ผิดแน่นอนนะครับผม โดยที่ตัวยาโดคิงร่างกาล่านี้เนี่ย โดยที่การที่มันถูกครอบสมองแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าถูกเชลเดอร์ควบคุมหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ครับผม ที่จริงยาโดคิงมันยังมีสติสัมปชัญญะในการคิดนู่นคิดนี่ด้วยตัวเองอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าบางทีมันมีอารมณ์เข้ามา แล้วก็ครอบงำความคิดของเจ้ายาโดคิงบ้างอะไรบ้าง หมายความว่าบางทีถ้าเราเห็นมุมการเคลื่อนที่แบบเก้ๆกังๆเนาะ ก็เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยการควบคุมร่างกายของเชลเดอร์กับของยาโดคิงมีการสลับกันอยู่ครับ ตัวของยาโดคิงร่างกาล่านะ มันเป็นโปเกมอนที่เห็นหน้าตามันดูแบบทะมึนทะมึนแบบนี้ ดูมีพิษนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างใจดีนะครับ เวลาที่มันเห็นโปเกมอนอ่อนแอ มันจะหลั่งยาที่ทำจากของเหลวบริเวณรูบนส่วนเขาของมันนั่นแหละครับหยดหยดหยดออกมาผสมกับพวกนู่นนี่นั่นแล้วก็เอามาทำเป็นยาเอาไปให้โปเกมอนอ่อนแอนั้นกินเพื่อที่จะให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นความพีคก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันสามารถปรุงยาในลักษณะนี้แล้วก็รักษาโปเกมอนได้จริงๆครับเอ้าพอพูดแบบนี้ปุ๊บก็หมายความว่ายาของมันมันไม่ได้มั่นใจเหรอถึงใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับถูกต้องครับผมอายาโดคิงร่างกาล่าเวลาที่มันจะปรุงยาให้กับโปเกมอนตัวของมันก็ไม่ได้รู้คุณสมบัติของยาอะไรขนาดนั้นแบบเป๊ะๆนะมันก็จะมีเรื่องของการเดาสุ่มบ้างนะครับในการที่จะผสมยากับอาหารนู้นอาหารนี้วัตถุดิบนู้นวัตถุดิบนี้เพื่อปรุงเป็นยาเอาไปให้โปเกมอนครับนอกจากเรื่องพิษที่เอามาใช้ปรุงยาแล้วนะครับถ้าไม่ได้ไปผสมนู่นผสมนี่ให้มันเกิดคุณสมบัติของการเป็นยารักษาตัวของยาโดคิงก็สามารถใช้พิษจากส่วนเปลือกหอยของมันด้านบนเนี้ยในการที่จะยิงโจมตีใส่ศัตรูแบบปิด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 ได้นะครับถ้าโจมตีในลักษณะของเหลวก็จะเป็นพิษแต่ถ้าโจมตีในลักษณะของการเบ่งขึ้นพลังก็จะเป็นการโจมตีในแบบพลังจิตนั่นเองครับและต่อมาในส่วนของค่า status ยาโดคิงร่างกาล่าก็จะเป็นโปเกมอนสาย special แบบโดดเด่นเลยนะครับผมอันนี้ดีมากนะค่า special สองด้านหนึ่งร้อยสิบนะครับค่า speed สามสิบอันนี้ก็เหมาะแก่ Trick Room เนาะและค่าพลังโจมตีกายภาพที่ก็ไม่ได้เน้นอยู่แล้วมีแค่หกสิบห้าไปแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วทีนี้ในส่วนของ ability มันนะครับผม ability ก็จะเหมือนกับยาดงร่างกาล่าเหมือนกันครับเพียงแต่ว่า ability เดิมนะครับผมกรัตโทนี่เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นยาแปลกประหลาดครับ ability ยาแปลกประหลาดหรือก็คือ Curious Medicine เนาะ ability นี้นะครับผมคุณสมบัติของมันก็คือเมื่อมันถูกส่งลงมาบน field นะครับผมโดย ability นี้จะ remove การเปลี่ยนแปลงค่า status ของโปเกมอนทั้งหมดที่อยู่บน field ตอนนั้นเลยครับและในส่วนของตัวยาโดคิงร่างกาล่านี้นะครับก็จะมี signature move ของมันด้วย signature move มีชื่อว่า Eerie Spell ครับซึ่ง Eerie Spell เป็นท่าโจมตีธาตุพลังจิตรูปแบบ Special Attack พลังโจมตี แปดสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย นะครับโดยที่ว่าท่านี้เมื่อเราโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วค่า พี พี ของท่าโจมตีที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้มาล่าสุดนั่นนะครับจะลดลงไป สาม ครับผมคือเป็นท่าที่แบบว่ามีลักษณะของการกดดันอีกฝ่ายหนึ่งได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนร่างกาล่าเซตแรกนะครับผมซึ่งไอตัวสายพันธุ์ยาดงก็ไปครึ่งคลิปแล้วนะแต่ก็จะมีสายพันธุ์ของโปนิต้าแกลลอบแล้วก็เจ้าเนียสนะครับมีทั้งแมวมีทั้งม้าแล้วก็มีเจ้ายาดงมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ไปก็จะเหลืออีกทั้งหมดสอง part ด้วยกันเนาะก็รอติดตามกันไปในส่วนของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างชอบโปเกมอนร่างกาล่าตัวไหนในหกตัวที่ผมเล่ามาก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ